พราหมณ์108 คน ได้คัดเลือกพวกท่านให้เป็นผู้ทำนายลักษณะลูกของเรา พวกท่านทั้ง8 คน ล้วนเชี่ยวชาญในไตรเพท ช่วยทำนายให้เราฟังทีสิ
ข้าพเจ้าพิจารณาลักษณะของพระราชโอรสแล้วขอทำนายว่า ในภายภาคหน้าถ้าอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปราบปรามได้ชัยชนะไปทุกทิศ แต่ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จะเป็นศาสดาเอกผู้แนะนำสั่งสอนสัตว์โลกโดยไม่มีศาสดาอื่นใดยิ่งใหญ่ไปกว่าแล้ว
ท่านโกณฑัญญะพราหมณ์ เหลือท่านเป็นคนสุดท้ายแล้ว ท่านมีความเห็นเหมือนกับพราหมณ์ทั้ง7ท่าน ที่ล้วนทำนายต้องตรงกันเป็นสองในว่า ลูกของเรา อาจจะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ หรือไม่ก็เป็นศาสดาเอกของโลกหรือเปล่าล่ะ
ข้าพเจ้าได้พิจารณาลักษณะของพระราชโอรสโดยละเอียดแล้ว เห็นเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น พระราชโอรสจะไม่อยู่ครองเพศฆราวาสอย่างแน่นอน ต้องเสด็จออกบรรพชา และได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยพระเจ้าค่ะ
ที่ท่านทำนายว่า ลูกของเราจะออกบวช มีอะไรที่ทำให้ลูกของเราตัดสินใจอย่างนั้นหรือ
พระราชโอรสได้เห็นนิมิตสี่ประการ คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และบรรพชิต ถึงจะสละราชสมบัติออกบวช จากนั้น จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะ
ใจเรานั้นอยากจะให้ลูกของเรา เป็นมหาจักรพรรดิครองราชสมบัติเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไปทั้งมหาทวีปทั้งสี่ ถือเป็นเกียรติยศสูงส่งของบรรดากษัตริย์ทั้งหลาย นับแต่นี้ต่อไป เราจะไม่ให้ลูกของเรา ได้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตเสียเลย
หลังจากพราหมณ์ทั้ง8ทำนายพระลักษณะพระโอรสแล้ว ได้ขนานพระนามเป็นมงคลว่า สิทธัตถราชกุมาร ซึ่งมีความหมายว่า พระกุมารผู้ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการ ฝ่ายพราหมณ์ผู้ทำนายลักษณะ เมื่อกลับถึงบ้านเรือน ก็เรียกบุตรมาสั่งว่า ภายภาคหน้า จงออกบวชตามพระราชกุมาร เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้7 วัน พระนางสิริมหามายา ผู้เป็นพระราชมารดา ได้ทิวงคต และไปบังเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิต พระเจ้าสุทโธทนะ จึงได้มอบหมายให้พระนางมหาประชาบดี ผู้เป็นพระน้านางของเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นผู้เลี้ยงดู ต่อมา ทรงยกขึ้นเป็นพระมเหสีของพระองค์ พระนางได้ประสูติพระโอรสและพระธิดาสองพระองค์ แต่พระนางก็รักเจ้าชายสิทธัตถะเหมือนกับเป็นพระโอรสของพระนาง